เดิมแต่นวดให้พี่วิเชียร
ก็คือแค่ดันดันโหนกที่มันเหนือภูเขาเนี่ย ชนแนวกระดูกสันหลังพวกนี้มันก็จะคลายออก แล้วก็ไม่ต้องกดกดเจ็บแบบนวดนะ กดปล่อยกดปล่อย เดี๋ยวท่านจะเห็นเลยว่ามันจะ มันจะลดความนูนลง แค่เพียงให้เนี่ยตอนนี้เลือดลมมันไม่เดินมันก็เลยดัน กล้ามเนื้อสูงขึ้นมาเป็นก้อนเลย
อืม
เหมือนกับมันมันต้องมีมือนะมา มากดให้เขาคลาย
อืม
มันเป็นภาวะอันมันจะดันขึ้นไปที่หัวทำให้ ทำให้ อะไรนะบ้านหมุน
บ้านหมุน ที่จริงอย่างน้อยเอาเอาวันละครึ่งชั่วโมงก็พอเนาะ
ก้อน ครับเนี่ย นวดตรงนี้ให้มันคลายออก ที่ปุ๊บหมอนวดเนี่ยเขาจะนวดที่เท้า
ครับ
เขาไม่ได้มานวดที่ตัว
อ๋อ
ผมไปหาหมอนวดเยอะ นวดฝ่าเท้านวด ขาแล้วก็มานวดหัวนิดนึงแล้วที่ตัว
ครับ
ไม่ได้นวด แต่แพทย์แผนจีนเนี่ยเขาจะมานวดตรงนี้
อืม
กึ่งกลางตัว ตรงนั้นเป็นตัวเชื่อมหัวกับขา
ตึงไปหมดเลยเนาะ
ก้อนเลยอ่ะ แล้วดันเนี่ยดันกระดูกดันกล้ามเนื้อชนกระดูก อืมนะ มันมันก็จะไม่แน่นตึง
ครับ
อ่าแล้วผมก็ไม่ใช้อะไรมันใช้น้ำหนักตัว
อืม
เหมือนกับโลสำเภาโลเรือ
อืม ใช้น้ำหนักไปจากตัวเนาะ
อ่าน้ำหนักแล้วก็เหมือนกับกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อยคนไข้ก็จะไม่เจ็บมาก
อืม
นะนวดนวดแผนไทยเนี่ยเขาจะเน้นเส้นเอ็นมาก อันนี้เป็นแนวนวดแบบ จีนไต้หวัน
อ๋อเหมือนจัดกระดูกนะ
จัดกระดูกนิดนึง พอคลายกล้ามเนื้อแล้วจัดกระดูกนิดหน่อย ครับนี่นะครับ ผมจะ เอียงตัวตามผม พับเข่านะครับ ข้างเดียว เอียงเอียงตะแคง อ่าเอียงตะแคงนิดนึง ตรงนี้ผมจะกดไว้นะครับไม่ต้องกลัวตก โทษทีนะครับ ผมจะทำตัวเหมือนบิดผ้า แล้วเงยหน้าเงยหน้าขึ้นที่เพดาน
อย่าฝืนนะ ทำตัว
ครับ
ไม่ฝืนนะ
อ่า ท่านี้ผมจะดึงลงทางนี้ผมจะดึงขึ้น นี่ยืดตรง นะครับตรงนี้ผมจะกดลงนะ
โอ้ลั่นเลย
อืม อีกข้างหนึ่งครับเอาหัวพลิกมาทางด้านนี้
อืม
เหมือนเดิม ครับขยับมานิดนึงฝั่งนี้ยืดตรงฝั่งนี้พับ โอเค
อืมดังกึกเหมือนกัน
ขยับขยับนิดนึงก่อนขึ้น ให้มันเข้าที่นิดหน่อย ครับค่อยๆขึ้น